สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันศุกร์หรรษาอย่างนี้นะครับ คุณผู้ชมบัมแนะนำให้เปิดทีวีมาเลย ที่เลข110 นะครับ แล้วเข้ามาพบกับบัมในรายการบันเทิงเพลินเพลง สามารถรับชมได้ทุกกล่องโทรทัศน์ดาวเทียมทั้งระบบ KU band แล้วก็ C band เลยนะครับ คุณผู้ชมจะได้รับความสนุกความบันเทิงแบบเกินร้อยเกินพิกัดแน่นอนเลยนะครับ และอีกช่องทางหนึ่งในการติดตามข่าวสารของคนบันเทิงและขอเพลงส่งเพลงนะครับ inbox ไปเลยที่ Facebook Fanpage บันเทิงเกินร้อยสถานีเพลงเติมความสุขทุกเวลา ฝากกดไลค์กดแชร์ Facebook Fanpage ด้วยนะครับ มีเพลงมากกว่า 1,000 เพลง รอคุณผู้ชมมาขอแล้วนะครับ และเรายังรับชมได้ผ่านทางเว็บไซต์ด้วยนะครับ พิมพ์เข้าไปเลยที่เว็บไซต์ mvtv.co.th นะครับผมมีรายการของช่องบันเทิงเกินร้อยเยอะมากเลยนะ แถมมี MV เพลงสนุกๆ ให้ชมกันทั้งวันเลยนะครับ และง่ายๆเลยสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านที่ไม่สะดวกที่จะพิมพ์ค้นหานะครับโหลดแอปพลิเคชัน MVTV มาไว้ติดโทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับ อยู่ที่ไหนก็ดูได้ง่ายๆ เพียงแค่คลิกเข้าไปที่แอปพลิเคชันนะครับ และยังมีนี่เลยนะครับ ที่บัมอยากแนะนำ MV Mall เข้าไปช็อปเลยที่ Facebook Fanpage MV Mall เขามีสินค้ามากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมสกินแคร์ผลิตภัณฑ์บำรุงผิว หรือว่าจะเป็นขนมขบเคี้ยว โอ้โห เยอะแยะครบจบที่เดียวที่ MV Mall ไหนๆก็พูดถึง MV Mall แล้วแน่นอนนะครับบัมก็ต้องมีสินค้าจาก MV Mall ที่บัมจะนำมาเสนอในวันนี้เลยนะครับ แน่นอนเลยหลายคนกังวลเกี่ยวกับเรื่องฝ้าเรื่องกระใช่ไหม วันนี้ปัญหาเรานั้นจะหมดไป เพราะว่าบัมมากับครีมขมิ้นทองนางในกับสูตรรับฉบับชาววังตำรับโบราณโอ้ยถูกอกถูกใจแน่นอนเลยนะครับ เพราะว่าเขาผสานเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากเลยนะครับ กับขมิ้นถึง 3 ชนิด และสารสกัดจากธรรมชาติมากกว่า 11 ชนิดเลยนะครับ เข้มข้นครีมสามารถซึมได้ถึง 5 เท่าเลยโอ้โห เขาเรียกว่าระดับนาโนใช่ไหมครับผม แถมผิวของคุณผู้ชมที่หมองคล้ำจากแดดนะครับ เขาจะช่วยปรับเซลล์ผิว ให้เรียบเนียนสม่ำเสมอให้ขาวกระชับกระจ่างใสดูอ่อนวัยอีกด้วยนะครับ ยับยั้งฝ้ากระริ้วรอย หรือว่าจะเป็นรอยตีนการอยน้ำร่องน้ำหมาก หลายคนเลยที่มีปัญหานะครับ โดยเฉพาะพ่อจ๋าแม่จ๋านะร่องน้ำหมากลึก หรือว่าจะเป็นรอยตีนกาเนี่ยเริ่มมาแล้วใช่ไหม เขาจะไม่ทำให้คุณพ่อคุณแม่ทางบ้านนะครับหรือว่าน้องๆที่เอาไปใช้ก็ใช้ได้เพราะว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาติเลยนะครับธรรมชาติแท้ๆเลยทำให้ผิวไม่ระคายเคืองไม่บอบบางแน่นอนมันไม่ใช่การลอกนะครับมันเป็นการผลัดเซลล์ผิวออกมาจากข้างในค่อยๆดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นเหมือนกับว่าเรานี้ค่อยๆปรับตัวจากอุ้ยคนที่ผิวคล้ำอยู่ๆไปขาวเลยมันจะดูแปลกใช่ไหมนี่ค่อยๆค่อยๆปรับนะครับผมวันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษโดนใจสุดๆเลยจ้า โปรโมชั่น 4 แถม 1 เลยนะครับผมโดยแต่ละกระปุกนะครับจะมีขนาด 40 กรัมกระปุกละ 2,290 บาทนะครับแถมให้อีก 1 กระปุกนะครับมูลค่าทั้งหมดเลยนะครับ 10,450 บาทโอ้โห 10,450 บาททำไงดีอยากได้ใช่ไหมอยากได้ใช่ไหมวันนี้บัมจัดให้เลยครับจัดให้เพียงแค่999 บาทเท่านั้นครับ999 บาทเท่านั้นโอ้โหสำหรับอาหารผิวสำหรับเซลล์ผิวนะครับสำหรับปัญหาทั้งหมดที่เราจะแก้ไขนะครับมันไม่แพงเลยนะครับจาก 10,000 กว่าบาทเหลือเพียงแค่999 บาทนะครับรีบโทรมาเลยนะครับที่เบอร์ 020810110 020810110 เลยนะครับหรือ add ไลน์มาที่ @mvmall @mvmall มี at sign ด้วยนะครับเว็บไซต์ mvmall.tv mvmall.tv และ Facebook Fanpage mvmall เข้าไปทักทายแอดมินได้เลยนะครับโอ้โหดูมาจากช่องบันเทิงเกินร้อยรายการบันเทิงเพลินเพลงที่มีพิธีกรหล่อๆหน้าตาดียิ้มพิมพ์ใจ จะได้โปรโมชั่น999 บาทถ้าไม่บอกนะได้10,000เลยนะ <laughs> ได้จ่าย10,000เลยนะ และนี่ก็คือสิ่งดีๆที่บัมนำมาฝากคุณผู้ชมทางบ้านในช่วงหน้านะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนเพราะว่าวันนี้บัมก็ได้รับเกียรติจากศิลปินท่านหนึ่งนะครับเป็นหนุ่มใต้ตาคม เขาจะมาร้องบทเพลงอะไรเดี๋ยวติดตามรับชมได้เลยนะครับช่วงนี้พักสักครู่ไปดู MV เพลงกันดีกว่าไปกันเลย
เวสสะภูสะอาราธนาท้าวเวสสุวรรณลูกแบกทุกข์มายืนยันอธิสถานของท่านให้รู้ สังคมมนุษย์ความสุขชำรุดน้ำตาไหลกรูโรคร้ายวุ่นวายข่มขู่ที่หน้าประตูความจนเฝ้ารอ เวสสะภูสะสวดพระคาถาท้าวเวสสุวรรณขอบารมีองค์ท่านประทานสิ่งฝันให้ตามที่ขอ ความรักลาภยศสินทรัพย์ปรากฏมากมายเพียงพอความทุกข์ลูกมีหลายข้อน้อมกราบทูลขอพ่อเท้าปราณี โลกที่สวยงามจะเกิดสงครามแย่งชิงยิ่งใหญ่ศาสนางดงามวิไลที่เปรตนอกรีดมากรีดแต้มสี เรื่องสวนอะไร ลงทุนค้าขายกำไรไม่มีท้าวเวสสุวรรณช่วยทีขับใส่ความมนของคนทุกข์ใจ เวสสะภูสะอาราธนาท้าวเวสเสริมดวงเจ้าแห่งคุ้มทรัพย์ทั้งปวงที่อมตะจงอย่าพลักใส คำอธิษฐานจงก้องสวรรค์ดังลูกตั้งใจ จาตุมหาราชิกาอำไพทุกกรรมขอไปจงสำเร็จเถิด โลกที่สวยง มจะเกิดสงครามแย่งชิงยิ่งใหญ่ศาสนางดงามวิไลที่เปรตนอกรีดมากรีดแต้มสี เรือสวนอะไร ลงทุนค้าขายกำไรไม่มีท้าวเวสสุวรรณช่วยทีขับไถ่ความหม่นของคนทุกข์ใจ เวสสะภุสะอาราธนาท้าวเวสเสริมดวงเจ้าแห่งคุ้มทรัพย์ทั้งปวงที่อมตะจงอย่าพลักใส คำอธิษฐานจงก้องสวรรค์ดังลูกตั้งใจ จาตุมหาราชิกาอัมภัยทุกคำขอไปจงสำเร็จเทินจาตุมหาราชิกาอัมภัยทุกคำขอไป จงสำเร็จเทิน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห วันนี้มีหนุ่มศิลปินจากปากใต้ เมื่อวานนี้เป็นสาวเหนือแล้วใช่ไหม วันนี้เป็นหนุ่มใต้นะครับอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับคุณพี่แนะนำให้กับแฟนๆชาวบันเทิงเกินร้อยได้รู้จักคุณพี่กันดีกว่า
สวัสดีครับผมดวงดีศรีวิชัยนะครับวันนี้มีความสุขและก็ภูมิใจนะครับที่นำเพลงใหม่ล่าสุดนะครับจากการประพันธ์ของครู ชัยยะชัยแก้วนะครับเป็นคู่แต่งคู่บุญกับดวงดีศรีวิชัยนะครับขอพรท้าวเวสสุวรรณยังไงเขาดวงดีศรีวิชัยเป็นตัวแทนของคนไทยทั้งประเทศคนไทยทั้งโลกขอพรให้ทุกคนมีแต่ความสุขมีแต่ความสำเร็จสิ่งไหนไม่ดีขอให้ท้าวเวสสุวรรณได้ปัดเป่าไล่ใสไปให้ไกลๆเลยนะครับ
โอ้โห สาธุเลยครับ สาธุแทนแฟนๆชาวบันเทิงเกินร้อยเลยนะครับ อีกไม่กี่วัน อีกสักประมาณสัปดาห์หนึ่งหวยก็จะออกแล้วนะครับ ใครที่อยากถูกหวยเนาะระลึกนึกถึงท้าวเวสสุวรรณนะครับ เดี๋ยวเราให้พี่ดวงดีศรีวิชัยไปพักผ่อนสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวในช่วงหน้าบัมจะมาสัมภาษณ์แบบจัดเต็มเลยว่าหนุ่มใต้คนนี้เขามีที่มาที่ไปในการเป็นศิลปินยังไง แล้วก็มีผลงานเพลงอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเจอกันในช่วงหน้า ช่วงนี้พักสักครู่ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเจอกับบัมในช่วงหน้า จบไปแล้วนะครับกับ MV เพลงสนุกสนุกนะครับโอ้โหอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าเป็นเพลงอะไรแน่นอนนะครับเพลงนี้เป็นเพลงของศิลปินที่อยู่ข้างๆบัมนี่เองนะครับก็ขอสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครั
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ แนะนำตัวให้แฟนๆชาวบันเทิงเกินร้อยได้รู้จักอีกครั้งหนึ่งดีกว่าครับพี่
สวัสดีครับผมดวงดีศรีวิชัยนะครับเป็นศิลปินใต้หัวใจอีสานครับ
อ้าว ทำไมเป็นใต้หัวใจอีสานมันเกี่ยวกับเพลงเมื่อกี้นี้หรือเปล่าครับ
คืออย่างนี้ผมดวงดีศรีวิชัยนะครับ อดีตที่ผ่านมาเคยไปอยู่ที่อีสานตอนเป็นทหารอากาศ มีความคลุกคลีกับพี่น้องชาวภาคอีสาน
อ๋อ ครับผม
พี่น้องชาวภาคอีสานใจดีแล้วก็น้ำใจเอื้อเฟื้อ แบบว่าแบบเหมือนพี่แบบน้องคบกันรู้สึกว่าไปตรงไหนจุดไหนก็มีความอบอุ่น
อ่า ครับผม
ก็เลยทำให้ศิลปินใต้แต่หัวใจอีสานครับ
โอ้โห อันนี้ต้องขอตบมือให้เลยนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ฟังมานี่มันสนุกมากเลยนะครับ มีทั้งแบบใต้ อยู่ๆก็มาร้องเต้ยใช่ไหมครับ
ครับ
<laughs> อันนี้พี่ดวงดีแอบไปดูหมอลำมาหรือเปล่า
ก็เคยเดินสายกับหมอลำสมัยก่อนตอนเป็นนักร้องอยู่ที่อุดรนะครับ
<laughs> อ๋อจริงเหรอครับ
ก็ไปเดินสายกับหมอลำทำงานวัดงานวิกอะไรเนี้ยครับก็เคยไปมาครับ
โอ้โห
ครับ
เพราะตอนนั้นเป็น งานประจำคือทหารอากาศ
ทหารอากาศอยู่ครับสมัยนั้นครับ
ใช่ไหมครับ แล้วทำไงว่างๆก็วันหยุดก็ไปรับงานหมอลำ
ใช่ครับเพราะว่าอยู่ชายแดนที่ว่าตอนนั้นอุดรก็เหมือนชายแดนเพราะว่า
ใช่ครับ
เราไปป้องกันประเทศอยู่ที่ฐานบินอุดร
อื ม
ยามเราไม่เข้าเวรเราก็สามารถที่จะไปที่ไหนก็ได้ครับไป
โอ้โหแสดงว่าในเรื่องของ เขาเรียกทำเพื่อชาติเนาะแล้วก็เรื่องของความรักในดนตรีในเสียงเพลงนี่มันสามารถไปกันได้
ครับ ได้ครับได้
อ่ แล้วตั้งแต่ตอนนั้นมาตอนนี้ยังเป็นทหารอยู่หรือเปล่าครับ
ไม่ได้เป็นแล้วครับ
ไม่ได้เป็นแล้วโอ้โหเกษียณแล้วใช่ไหมครับ
อยู่ทหารสักพักหนึ่งครับก็ โอนไปอยู่การท่าอากาศยานแห่งประเทศไทย
อื
ซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนครับ
ม โอ้โหแล้วตอนที่ไปอยู่ท่าอากาศยานนี่ได้ร้องเพลงได้เป็นศิลปินไหมครับ
คือตอนนั้นก็ร้องบ้างตอนที่มีงานอะไรเนี้ยครับแต่ว่าไม่ได้ร้องเป็นอาชีพเพราะว่าอาชีพหลักของเราก็คือ อยู่ที่ท่าอากาศยานนะครับ
อ
ซึ่งตอนนั้นอืยู่ที่ดอนเมืองหลังจากดอนเมืองแล้วก็ย้ายไปเปิดสนามบินใหม่ที่สุวรรณภูมิก็ไปอยู่ที่สุวรรณภูมิครับ
ม ไปอยู่ที่สุวรรณภูมินะครับแล้วตอนนี้มาเป็นนักร้องมาเป็นศิลปินแบบเต็มตัวแล้วหรือเปล่าครับ
ครับ เป็นเต็มตัวแล้วครับตอนนี้หลังจากที่ ได้หยุดทำงานที่ท่าอากาศยานที่สุวรรณภูมิก็มาเป็นศิลปินเต็มตัวเดินตามฝันที่ตัวเองเคยฝันไว้ว่าสักวันหนึ่งต้องมาเป็นศิลปินให้ได้
โอ้โหนี่ครับจากวันนั้นถึงวันนี้ใช้เวลานานไหมครับ
ครับ นานครับใช้เวลานานครับถ้ายิ่งพูดยิ่งหนุ่มนะครับ
โอ้โหยิ่งพูดยิ่งหนุ่ม
นะครับ
<laughs> คุณผู้ชมสังเกตอะไรไหมอะไรวิบวับวิบวับดูดิครับชุดโอ้โหอลังการงานสร้างมากเลยนะครับ ดูชุดพิธีกรนี่ดู drop ไปเลยอ่ะ
อันนี้ภูมิฐานอีกอย่างอันนี้ก็แบบศิลปินอันนี้ก็แบบเขาเรียกว่าเป็นผู้นำ
ครับผม โอ้โห
อีกอย่างหนึ่งครับ
ใจชื้นขึ้นมาเลยนะครับ
อย่างน้อยๆถ้าไม่มีผู้นำคนนี้ดวงดีชุดนี้เขาไม่มายืนตรงนี้ได้เนาะ
<laughs> แล้วไอ้บองหลานี่มันคือตัวอะไรครับ
คือจริงๆแล้วมีเพื่อนนะครับเพื่อนก็บอกว่าเขาติดใจ คือติดใจแบบว่ามีความรักความผูกพันกับเราแบบว่า
อ๋อ
เขาเลยทำให้เราบอกเอ๊ะถ้ามีความผูกพันกันเนี่ยอีสานกับใต้เนี่ยต้องผสมกันได้ก็คิดอยู่เอ๊ะเราทำไงดีให้ความผูกพันระหว่างศิลปะทางภาคอีสานกับศิลปะทางภาคใต้
อื
ให้มาอยู่ในเพลงอันเดียวกันก็ได้คุยกับ
ม มา
อาจารย์สุดโก้เชียรนัย
ครับผม
อาจารย์สุดโก้บอกว่าผมบอกว่าอาจารย์ ช่วยแต่งเพลง ทางใต้คือบองหลาแล้วก็ เสริมคำว่าเต้ยบองหลาพาเต้ยได้ไหมครับอาจารย์สุดโก้ก็แต่งให้ครับดนตรีก็มีปี่ใต้แล้วก็มีทางอีสานแล้วก็
อืม โอ
มาผสมผ้สานกันเพราะเราถือว่า ศิลปะภาคใต้ศิลปะอีสานหรือศิลปะของคนไทยทั้งประเทศเราสามารถที่มายำกันได้
ครับผม เอามารวมกันได้มารวมมายำมา
มารวมกันได้ครับ เพราะว่าเราคนไทย
mix กันได้เลยนะครับ
เรามีเพลงชาติไทยเพลงเดียวกัน
อ่า
มีพระมหากษัตริย์องค์เดียวกัน
ครับผม
เราต้องมาผสมผสานกันได้เพื่อความสามัคคีของคนไทยทั้งประเทศครับ
โอ้โหเพลงมีที่มาที่ไปนะคุณผู้ชมไม่ใช่เล่นๆนะบองหลานี่ก็คืองูจงอางใช่ไหมครับโอ้โห
งูจงอางครับซึ่งชุกชุมมากทางภาคใต้ครับก็เป็นพญางู
เป็นพญางู
แล้วก็พิษแรงพิษร้ายมาก
พิษร้ายแรงอันนี้เปรียบเสมือนตัวนักร้องตัวศิลปินหรือเปล่าเนี่ย
มันแค่ การเขียนครับ
<laughs> โอ้โห นอกจากจะมีบองหลานะครับมีเต้ยเต้ยก็เป็นสัญลักษณ์ของชาวอีสานนี่อันนี้ขอบอกนะครับว่าเป็นคนอีสาน
อ๋อ
ได้มาเจอ
แม่นบ่ครับคนอีสานคือบ่ครับ
เฮ้ย ตกใจเลย
เป็นจังไดครับตกใจ
<laughs> ตกใจครับตกใจ
ศิลปินใต้หัวใจอีสานก็ต้องว่าอีสานได้อยู่
โอ้ย
ว่าบ่คือบ่ว่ากันเด้อคนใต้เด้อ
ไม่ต้องห่วงนะครับว่าเว้าบ่คือนะครับเพราะว่า <laughs> คนอีสานข่อยก็เว้าบ่คือถ้าเว้าแบบว่าเว้าไม่คือก็คือเว้าไม่ถอกเลยเอ้ยไม่ใช่สับสน <laughs> คือพูดไม่ชัดไม่ชัดเจนนะครับ
แต่เขาก็รู้แล้วว่าเราเนี่ยศิลปินใต้นะแต่ด้วยความรักความอยากจะมีความสนิทสนมกับพี่น้องชาวภาคอีสานก็
ครับผม
บางทีร้องดวงดีลำเพลินดวงดีพาเต้ยเพื่อนึกถึงพี่น้องชาวภาคอีสานว่าครั้งหนึ่งเราเคยไป อาศัยแล้วก็ไปพึ่งบุญบารมีของพี่น้องชาวภาคอีสานมาก็กลับมาเก็บมาตัวนี้แล้วมาทำตรงนี้
เป็น ศิลปินที่ น่ารักมากเลยนะคุณผู้ชมแล้วตอนนี้ผลงานมีเยอะยังครับ
เยอะมากเลยครับสำหรับ MV นั้นก็ประมาณ300 MV นะครับ
มี MV 300 MV
แล้วก็ และทางเพลงในภาคอีสานเนี่ยเพลงเยอะมากทางภาคอีสานไม่ว่าจะเป็น
ครับผม
น้ำตาย้อยที่ธาตุพนม
โอ้ย
แล้วก็หลับตาสัง แล้วก็ฮักสาวสองฝั่งโขง แล้วก็เพลงดวงดีพาเต้ยดวงดีลำเพลิน มักสาวอินดี้บองหลาพาเต้ยแล้วก็
โอ้โห
มักสาวอีสาน
โอ้โหเยอะมากเลย
หลายเพลงหลายเพลงครับหลายเพลง
แล้ว
แล้วก็เพลงที่เคยติดชาร์ต FM 95ลูกทุ่งมหานครนานก็คือเพลงขอสิทธิ์แก้ฮัก
ขอสิทธิ์แก้ฮักโอ้โห
ครับเขาเคยเราได้รักเขาแล้วเรามีความสุขประมาณนี้ครับ
เอาขอให้ลองสักท่อนหน่อยไหมอยากฟังเสียงอ่ะ
บ่มีสิทธิ์ใดเจ้า ขอ สิทธิ์แก่ฮักได้บ่ ขอสิทธิ์ใช้คำว่ารอขอสิทธิ์ใช้คำว่าคอย สิทธิ์ขอโอกาสเวลาที่มีเพียงน้อยความหวังของคำว่าคอยจะไม่ปล่อยโอกาสที่มี
โอ้โห เสียงเพราะมากเพราะมากๆเลยเป็นเอกลักษณ์ด้วยไม่น่าเชื่อจริงๆเลยนี่ร้องสดนะคุณผู้ชมร้องสดหมดเลยโอ้โห พูดแล้วขนลุกนะครับว่าเป็นคนใต้แต่สามารถร้องเป็นเพลงอีสานได้เป็นหมอลำได้เลย
ได้ครับ ร้องลำก็ได้ครับ
ไม่ธรรมดา ในช่วงหน้าจะมี MV เพลงของพี่ดวงดีศรีวิชัยเป็นเพลงอะไรครับ
จะนำเสนอ เป็นห่วงสาวมโนราซึ่งเป็นศิลปะการรำทางภาคใต้ใน MV นี้มีอยู่พร้อมและก็สิ่งสำคัญภูมิใจกับคนไทยทั้งประเทศภูมิใจกับพี่น้องชาวใต้มโนราได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลกแล้วครับ
เฮ้ยตอนนี้เหรอพี่
เป็นมรดกโลกแล้วครับ
อุ้ย ขนลุกอันนี้ขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องชาวปากใต้แล้วก็คนไทยทุกคนเลยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้มโนราได้ถูกบรรจุไว้ใน ยูเนสโกแล้วนะครับว่าเป็น
อยู่ในโลกแล้วครับ
มรดกโลกทางภูมิปัญญาใช่ไหมครับ
เพ ลงเป็นห่วงสาวมโนราเป็นเสี้ยวหนึ่ง
อ่า
ของ
มโนรา
มโนราแต่ว่าก็
อ่า
นำการไร่รำการ รำลงครูการคล้องหงมาผสมผสานอยู่ในเพลงนี้ก็เลยรู้สึกว่าเราภูมิใจที่มีเสี้ยวหนึ่ง แล้วก็มโนราได้เป็นมรดกโลกเราก็มีความภาคภูมิใจในฐานะเป็นคนไทยในฐานะเป็นคนใต้ด้วยครับ
นะครับผม
แล้วยังคิดอีกอย่างรู้ไหมครับ
ครับ
กำลังคิดว่าเมื่อไหร่หนังตะลุงจะได้เป็นมรดกโลกซึ่งตอนนี้ผมก็พยายามจะ
โอ้ นี่เชียร์เลยครับเชียร์เลย
ตอนนี้ก็กำลังทำเพลงเกี่ยวกับหนังตะลุงนะครับ เพื่อจะอนุรักษ์ไว้ซึ่งวัฒนธรรมภาคใต้เช่นเดียวกันครับ
ครับผมเดี๋ยวเราพักไปดูเพลงของพี่ดวงดีศรีวิชัยเกี่ยวกับสาวมโนรากันดีกว่าในช่วงหน้ามาพบกับบัมและพี่ดวงดีศรีวิชัยกันได้นะครับไปกันเลย กลับมาแล้วจ้า กลับมาในช่วงสุดท้ายของรายการบันเทิงเพลินเพลง เป็นไงบ้างครับหลังจากที่ได้ดู MV เพลงสนุกๆไปแล้วนะครับ พี่ดวงดีครับเพลงอะไรครับเมื่อกี้นี้ชื่อเพลงว่า
เป็นห่วงสาวมโนราครับ
เป็นห่วงสาวมโนรานะครับที่มาความเป็นมาเขาเป็นมายังไงอ่ะ
ครับ คือคล้ายๆแบบว่าคือมโนราเนี่ยนางเอกมโนราเนี่ยเขาไปเรียนต่อ แล้วพระเอกก็ เป็นมือทับอยู่ใน
เป็นมือทับ
อยู่
คอยตีให้จังหวะ
ก็เลยเป็นห่วงก็คือความห่วงใยเป็นการแบบโดยการแต่งของครูชัยยะชัยแก้ว
ครับผม
ซึ่งขอบอกได้เลยว่าตอนนี้ครูชัยยะชัยแก้วเนี่ยซึ่งเป็นนักแต่งเพลงจังหวัดตรังผมก็คนจังหวัดตรังเป็นคู่บุญบารมีซึ่งคุณพ่อคุณแม่ก็ได้รู้จักสนิทกันด้วยแล้วก็มารู้จักแล้วก็
อ๋อ ครับผม
มาปัจจุบันนี้ครูชัยยะก็ได้มาแต่งเพลงให้ผมร้องออกมาประมาณ30กว่าเพลงแล้วครับของครูชัยยะ
โอ้โห เรียกมีดวงสมพงษ์กันมากเลยนะครับผม30
ครับครับ
กว่าปีได้ร่วมงานกันมาตลอดเลยเดี๋ยวไปถ่ายทำที่ไหนครับ
ครับ ถ่ายที่ภาคใต้เลยครับโรงมโนราจริงๆเลยครับ
ภาคใต้อย่าบอกนะว่านางเอกเป็น นางเอกมโนราจริงๆอุ้ย
นางเอกมโนราจริงๆเลยนะครับ เพราะว่าตอนที่เราไปถ่ายทำนั้นถ่ายที่โรงมโนราจริงๆเขารำโรงครู
ขนลุกอ่ะ โอ้
แล้วก็ไปใช้ฉากรำโรงครูเนี่ยมาถ่ายทำใน MV เพลงนี้ครับ
ครับผมที่จังหวัดไหนครับ
จังหวัดตรังและก็พัทลุง
จังหวัดตรังและพัทลุงโอ้โหขนลุกคุณผู้ชม
ครับ โดยการถ่ายทำของน้องวิทย์กิติคมนะครับมือตัดต่อมือประสานงานที่ถ่าย MV ได้ดีมากสำหรับเพลงนี้ยอมฝาก
ครับ แล้วเพลงนี้มีอุปสรรคอะไรบ้างครับผม
ก็อุปสรรคนิดหนึ่งตอนซิงค์ผมอยู่กรุงเทพผมจะซิงค์และส่งไปให้เขาแต่ว่าเขาน่าถ่ายทำจากเรื่องจริงมโนราจริงๆทั้งหมดเลยครับ
โอ้โหระหว่างทำพิธี
แต่ ว่าตอนที่เขาทำพิธีน้องเขาไปเฝ้าถ่ายทำตอนทำพิธีด้วยส่วนผมเองนั้นซิงค์และส่งไปให้เขาแล้วมาผสมประสานกัน
โอ้โห
ถ้าผมได้ลงไปร้องซิงค์ที่นั่นเลยก็คงจะสมบูรณ์กว่านี้ครับ
มันคงจะสมบูรณ์แบบกว่านี้ใช่ไหมครับ
ครับครับ
ตัวนี้คืออุปสรรคนั่นเองนะครับแล้วเราสามารถติดตามผลงานเพลงของพี่ดวงดีศรีวิชัยได้ที่ไหนบ้างครับ
ขอฝากไว้สำหรับแฟนเพลงทุกๆท่านนะครับช่องYouTube ดวงดีศรีวิชัยซึ่งตอนนี้ก็สร้างรายได้แล้ว
ครับผม
ถ้าหากว่าท่านเข้าไปกดติดตามหรือว่ากดชมนะครับ
ครับ
ถ้ามีรายได้เกิดขึ้นมา
ดวงดีก็นำส่วนหนึ่งไปทำบุญ
อื
ให้กับแฟนเพลงที่ได้ร่วมการกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของดวงดีศรีวิชัยนะครับเพราะว่าเวลาทางเมืองนอก
ม
Google เขาโอนเงินมา YouTube โอนมาผมจะนำส่วนหนึ่งไปทำบุญด้วยครับ
โอ้โหอนุโมทนาบุญด้วยนะครับพี่ดวงดีครับแล้ว
ครับ
Facebook นี้ก็พิมพ์เข้าไปว่าอะไรครับ
สำหรับ Facebook นะครับพิมพ์ดวงดีศรีวิชัยแล้วก็สราวุธชื่อจริง
ง่ายๆนะครับถ้าพิมพ์ดวงดีศรีวิชัยนี่คือขึ้นทุกที่เลยนะครับ
ขึ้นแต่ก็ดวงดีศรีวิชัยถ้าเป็น Facebook ต้องมีสราวุธข้างหลัง
ต้องมีสราวุธใช่ไหมครับ
ที่ผมใช้อยู่ประจำ
สามารถ โทรติดตามแบบว่าให้พี่ไปแสดงงานแต่งงานบวชได้ยังไงครับคิวงาน
ก็ ดวงดีศรีวิชัยคือศิลปินเพื่อสังคมนะครับไม่ได้ศิลปินธุรกิจถ้าหากว่ามีงานการแสดงจะให้ดวงดีไป
อ่า
ร้องเพลงนะครับก็ติดต่อได้ที่เบอร์
ครับผม
063 532 2956 53 063 532 2956 แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง 065 194 9219 ครับ2เบอร์ครับ
โอ้โห วันนี้ผมนี่รู้สึกแบบปลาบปลื้มมากเลยนะครับเพราะว่าศิลปินหลายท่านเข้าใจนะว่ามีค่าใช้จ่าย
ครับ
แต่นี่ก็ทำเพื่อสังคมยังไงวันนี้บัมก็รู้สึกเป็นเกียรติ <laughs> ประวัติมากเลยนะครับที่พี่ดวงดีศรีวิชัยได้มาร่วมในรายการบันเทิงเพลินเพลงยังไงบัมก็ต้องขอขอบคุณแทนแฟนๆด้วยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับพี่
แล้วก็จะ ที่น้องถามว่า พี่ได้ร่วมงานกับใครบ้างนะครับ
ครับผม
ก็ผมเองได้ร่วมงานกับทีมงานพันธุรัตน์เรคคอร์ดโดยท่านดร.อเนกพันธุรัตน์นะครับถ้าหากว่ามีงานการแสดงก็จะไปด้วยกัน
ครับผม ครับผม อ่า
นะครับยังไงก็ฝากแฟนเพลงทั่วประเทศด้วยนะครับ
ครับผม
ถ้าหากว่าจะเรียกใช้ดวงดีศรีวิชัยก็ด้วยความเต็มใจไปในนามศิลปินลูกทุ่งเพื่อสังคมครับ
ครับผมและวันนี้เวลาของเราก็หมดลงไปแล้วนะครับต้องขอขอบคุณแฟนๆชาวบันเทิงเกินร้อยด้วยครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ